มาเปิดประเด็นกันค่ะ เงินหยวนแกร่งมาแรง IMF เพิ่มสัดส่วนถือครองครั้งแรก เบียดดอลลาร์สหรัฐตกกระป๋อง หลังจากที่ในช่วงเดือนก่อนนักวิชาการต่างประเทศได้คาดการณ์ว่าเงินหยวนจะกลับมาผงาด เริ่มแทนที่ดอลลาร์กับยูโรในรัสเซีย และล่าสุดทางด้านของสำนักข่าวรอยเตอร์รายงาน กองทุนการเงินระหว่างประเทศ IMF ได้มีการเปิดเผยเมื่อวันเสาร์ที่ 14 พฤษภาคม 2565 ระบุว่าได้เพิ่มอัตราส่วนของดอลลาร์และหยวนของจีนในการทบทวนสกุลเงินที่ประกอบขึ้นเป็นสิทธิพิเศษถอนเงินหรือ SDR ซึ่งเป็นสินทรัพย์สำรองระหว่างประเทศของทางกองทุน แม้ว่ามูลค่าของเงินหยวนจะลดลงเมื่อเร็วๆนี้ แต่ก็เพิ่มขึ้นประมาณ 2% เมื่อเทียบกับดอลลาร์ตั้งแต่ปี 2559 และแข็งค่าประมาณ 6% เมื่อเทียบกับคู่ค้ารายใหญ่ ในแถลงการณ์เมื่อวันอาทิตย์ ธนาคารประชาชนแห่งประเทศจีนกล่าวว่า จีนจะเดินหน้าส่งเสริมการปฏิรูปและเปิดตลาดการเงินต่อไป ส่วนการเพิ่มอัตราส่วนที่เพิ่งอัปเดตของ IMF จะมีผลในวันที่ 1 สิงหาคม ทั้งนี้สิทธิพิเศษถอนเงินเป็นสินทรัพย์ทุนสำรองเงินตราระหว่างประเทศ เพิ่มที่กองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ IMF นิยามและรักษาไว้มูลค่าของสิทธิขึ้นอยู่กับตะกร้าเงินตราระหว่างประเทศสำคัญที่ IMF ทบทวนทุก 5 ปี โดย XDR สร้างขึ้นในปี 2512 เพื่อเสริมการขาดแคลนสินทรัพย์ทุนสำรองเงินตราระหว่างประเทศที่ต้องการ กล่าวคือ ทองคำและดอลลาร์สหรัฐ การทบทวนครั้งนี้เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เงินหยวนเข้าร่วมตะกร้าสกุลเงินในปี 2559 ซึ่งเป็นก้าวสำคัญในความพยายามของปักกิ่งในการทำให้สกุลเงินเป็นสากลมากขึ้น IMF ได้เพิ่มน้ำหนักของสกุลเงินสหรัฐเป็น 43.38% จาก 41.73% และเงินหยวนเป็น 12.28% จาก 10.92% การถ่วงน้ำหนักของเงินยูโรลดลงเหลือ 29.31% จาก 30.93% เงินเยนลดลงเหลือ 7.59% จาก 8.33% และเงินปอนด์อังกฤษลดลงเหลือ 7.44% จาก 8.09% กองทุนการเงินระหว่างประเทศกล่าวในแถลงการณ์ว่า คณะกรรมการบริหารได้กำหนดอัตราส่วนสกุลเงิน โดยพิจารณาจากการพัฒนาการค้าและตลาดการเงินตั้งแต่ปี 2560 ถึง 2564 กรรมการเห็นพ้องกันว่าการระบาดของโรคโควิด -19 หรือความก้าวหน้าในฟินเทคไม่ได้ส่งผลกระทบสำคัญใดๆต่อบทบาทที่เกี่ยวข้องของสกุลเงินในตะกร้า SDR จนถึงตอนนี้ แม้ว่ามูลค่าของหยวนจะลดลงเมื่อเร็วๆนี้ แต่ก็เพิ่มขึ้นประมาณ 2% เมื่อเทียบกับดอลลาร์ตั้งแต่ปี 2559 และแข็งค่าประมาณ 6% เมื่อเทียบกับคู่ค้ารายใหญ่